สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เขาคือคนที่จะเข้ามามอบความรักที่สวยงามให้กับคุณ เขาเป็นใคร เรามาดูพลังงาน เขาเป็นใคร ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ เขาคือคนที่จะเข้ามามอบความรักที่สวยงามให้กับคุณ ทศกัณฐ์ออกรบ เป็นความเคยผิดหวังกับความรักมาก่อน หรืออยู่ในความผิดหวังความเสียใจ ในตอนนี้ หรือเป็นคนที่คุณกับเขาไม่เข้าใจกัน ความขัดแย้งใบแรกมาความวุ่นวายความดื้อรั้น เคยผิดหวัง รอคอยอ่ะ นางสีดา ดูความรักกว่าจะเข้าใจกัน หรือเป็นพลังงานในหัวข้อเขาคือคนที่จะเข้ามามอบความรักที่สวยงามให้กับคุณ อีกใบ พระแม่คงคา เป็นความรักที่เป็นความรอคอยอ่ะ คุณรอคอย คนรอคอยเขา คนที่คุณรอคอย หรือคนที่คุณรอคอยว่าคาดหวัง คนอยู่ในความฝันปรารถนา มันจะเป็นคนที่คุณหวัง คุณฝัน คุณปรารถนา หรือไม่ก็เป็นคนที่คุณกับเขาไม่เข้าใจกัน กว่าจะเข้าใจกัน กว่าจะสมหวัง ระหว่างคุณกับเขาต้องผ่านอุปสรรคมากมาย กว่าจะเข้าใจ กว่าจะสมหวัง เคยมีอุปสรรคปัญหา ในที่สุดก็สมหวังได้ดังที่คิด ที่คุณปรารถนา ที่คุณจินตนาการวางแผนไว้ เขาจะเข้ามามอบความรักที่สวยงาม คุณรอคอย จะเป็นคนดังที่คุณปรารถนา หรือไม่ก็คุณก็รอคอยอะ เทพพระอังคาร พญายมราช เขาคือคนที่จะเข้ามามอบความรักที่สวยงาม เป็นคนที่ไพ่ก็ย้ำซ้ำ เขากับคุณเคยผิดหวังเสียใจแล้วเขาจะกลับเข้ามา แล้วเขาต้องการเริ่มต้นใหม่ จบอุปสรรคปัญหา หรือชีวิตเขาอ่ะ มีอุปสรรคมากมาย มองดูตัวเขา เขาเป็นใครที่จะเข้ามามอบความรักที่สวยงามให้กับคุณ เขารอคอยคนที่ใช่ ความรักที่กว่าจะเข้าใจ แล้วเขาจะเข้ามามอบความรักที่ดีให้คุณกับคุณ ดูเขาเป็นคนที่ เป็นคนที่จริงจังตั้งหวัง มุ่งมั่นทำอะไรด้วยความมุ่งมั่นหรือไม่ตอนนี้เขากำลังเผชิญอุปสรรคปัญหา ที่จะต้องเอาชนะอุปสรรคต่างๆในชีวิตเขาก่อน ต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา เพื่อที่จะความรักชีวิตที่จะสำเร็จสมหวังได้ดังที่เขาคิดเขาฝันเขาหวังเขาปรารถนา รอคอย แล้วเข้ามาในชีวิตคุณคนที่ อยู่ในที่สุดก็สมหวังรออยู่หรือเขาเป็นคนที่เป็นคนจริงจังเป็นคนที่ดูแข็งกระด้างขาดความใจเย็นสุขุมนุ่มนวล มีความเป็นตัวของตัวเองดื้อรั้นเชื่อมั่นในตัวเอง เอาแต่ใจ ไม่ยอมแพ้ มีความสามารถเฉพาะด้านเฉพาะตัวของเขาเองอะ หรือชีวิตเขาจบเขาเคยผิดหวังเสียใจมีอุปสรรคเริ่มต้นชีวิตใหม่ ดูนะ ไพ่ของพระลักษมี ความประสบผลสำเร็จ ชีวิตเขา สิ่งที่เขาปรารถนาเขาจะทำให้ได้พระลักษมีดูความอุดมสมบูรณ์ทรัพย์สินเงินทอง ความรักที่สดใสสวยงามแต่ต้องเคยมีอุปสรรคมาก่อนน่ะกว่าจะสมหวังกว่าจะเข้าใจมองดูชีวิตเขาเขาจะเข้ามามอบความรักที่สวยงามให้กับคุณเป็นได้ทั้งคนที่เขาเข้ามาใหม่ คุณคือคนที่เขารอคอยคนที่ใช่หรือไม่ก็เป็นคนเก่าคนจากเขาไม่เข้าใจกันแล้วก็เข้ามามอบความรักที่สวยงามให้กับคุณ ความรักที่สวยงามความรักที่จริงใจทรัพย์สินเงินทองความสุขความสำเร็จดูแลห่วงใยเอาใจใส่คุณแล้วเขาว่าคุณดูหล่อดูสวยดูมีเสน่ห์มีคนมารักมาชอบ หยิบยื่นรักดีๆให้ พระพาย ความรักที่พระพายคาดหวังกับความรักไว้สูงและสมบูรณ์แบบทั้งคุณและเขาคุณคาดหวังกับเขาแต่เป็นคนที่คุณเคยรู้จักเขากลับเข้ามาคาดหวังไว้สูงทำให้ เหมือนต้องใช้เวลาต้องปรับตัวเข้าหากัน ในความคิดแรกๆก็ดูแลห่วงใยเอาใจใส่กันดีแล้วต่อมาก็ไม่เข้าใจกันเอาแต่ใจแล้วสามารถปรับตัวเข้ากันได้ต้องปรับตัวคาดหวังกับเขาไว้สูง เขาก็คาดหวังกับคุณ หรือไม่ก็เป็นคนที่คุณรอคอย รอคอย คาดหวัง รอคอยไว้สูงและสมบูรณ์แบบคุณคาดหวังนะ คุณคาดหวังไว้รอคอยฝันปรารถนาแล้วเขาจะเข้ามามอบความรักที่สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรแล้วแต่ละคนละท่านคุณรอใครอยู่บางคนรอคอยแล้วเขาจะเข้ามาหรือฝันรอกว่าจะเข้าใจรอจะสมหวังในที่สุดก็สมหวังต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปรับตัวเข้าหากันได้ ในความรักนี้ต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง พระแม่อุมา มีเสน่ห์ ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหา หรือลดทิฐิลดความคาดหวัง ตัดสินใจอะไรที่รวดเร็วต้องให้รอบคอบ การดื้อรั้นเอาแต่ใจ พระรามแผงสอน ต้องเป็นคุณอยู่ในใจเขา เขาอยู่ในใจคุณ นะคนที่อยู่ในใจ คนที่ ต้องการความรัก สร้างครอบครัวที่อบอุ่น ดูเขาต้องการสร้างครอบครัวที่อบอุ่น ความรัก ใบสรุปกามเทพ เริ่มต้นใหม่ ชีวิตที่สดใสสวยงามในที่สุดน่ะ ไม่ว่าคนที่คุณรอหรือคนจะมีคนรักที่ดีเข้ามา มอบความรักที่สวยงามให้คุณ ถ้าแล้วแต่คุณนะเพราะคุณเลือกอ่ะ คุณที่คุณรอคอย แล้วแต่คุณจะเลือก คุณจะคิดตัดสินใจว่าเป็นใคร หรือเขารอคุณอยู่ พลังงานที่ เขาจะเข้ามามอบความรักที่สวยงาม สดใสสวยงาม การเริ่มต้นใหม่ คนอยู่ในฝัน ความรักที่ต้องใช้เหตุผล เพราะทุกอย่างก็จะจบ อุปสรรคปัญหา เริ่มต้นชีวิตใหม่ ความพลัดพราก ความไกล ความห่าง ความทุกข์ ความเสียใจ แล้วเขาเคยผิดหวังกับความรัก หรือคุณกับเขาผิดหวัง เพราะมีพลังงานความผิดหวัง แล้วเข้ามา มอบรักที่สวยงามให้คุณ แล้วเป็นได้ดังที่คุณฝันคุณหวังหรือไม่ ไพ่ก็ย้ำซ้ำพูดถึง อยู่ที่คุณอะเพราะเนี่ยมีการรอคอยแล้วก็มีการผิดพลาดผิดหวังเสียใจ ในที่สุดก็สมหวังดังที่คิดจินตนาการที่วางแผนไว้ ความรักที่ใช้เวลาหรือคุณกำลังคบกันอยู่ แต่ก็เหมือนคาดหวังไม่เข้าใจกัน ไม่ว่าอย่างไรได้ดังที่คุณคิดคุณตัดสินใจอยู่ที่ตัวคุณที่เขาจะเข้ามามอบความรักที่สวยงาม และเขากำลังคบกับคุณ คนที่ใช่และมอบความรักที่ดีให้คุณ คุณจะรู้และเข้าใจ ด้วยตัวคุณด้วยตัวเขาเองอ่ะเป็นเป้าหมาย ที่คิดที่ตั้งใจไว้ ความเข้าใจกัน ความรอคอยอ่ะ เพราะอยู่ในห้วงแห่งความรัก เรามาดูวันเดือนปีเกิดหรือหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขากับคุณ หมายเลข30 หมายเลข15 หมายเลข10 หมายเลข5 หมายเลข3 หมายเลข3 ซ้ำ อันนี้ก็หมายเลข3 หมายเลข1 หมายเลข26 หมายเลข31 หรือไม่ก็เกิดราศีธนู หรือเกิดเดือนธันวาคม หรือไม่ก็เกิดปีขาน หรือไม่ก็เกิดราศีเมษ หรือเกิดเดือนเมษายน หรือไม่ก็เกิดราศีกัน หรือเกิดเดือนกันยายน หรือไม่ก็เกิดราศีกุม หรือเกิดเดือนกุมภาพันธ์ หรือไม่ก็เกิดวันอังคาร เขาจะเข้ามามอบความรักที่สวยงาม สดใสสวยงาม เขาเคยผิดหวัง ดูเขาผิดหวังเสียใจกับความรัก แล้วเข้ามามอบความรักที่ดี นะ อยู่ได้ดั่งเป้าหมายที่คิด ต้องปรับตัวเข้าหากัน ระหว่างคุณกับเขา ได้ดั่งที่คิด เพราะพระแม่คงคา ความรักที่เชื่อมั่นในรัก เชื่อมั่นว่ารักสามารถให้กันได้ด้วยความจริงใจ บริสุทธิ์ใจ ความเข้าใจ แล้วเขาเป็นใคร ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไรอีก ไพ่ออราเคิลรักช่วยบอกที คนที่จะเข้ามามอบความรักที่สวยงามให้กับคุณ เป็นคนที่คุณรอไหม อันนี้ออกมาเอง สัมผัสที่เขิน ถ้าคุณกับเขารู้ดูกันได้ด้วย คุณอยู่ใกล้เขาแล้วรู้สึกหัวใจเต้นแรงมีความสุข อยู่ใกล้แล้วมีความสุข หรือเป็นคนที่คุณเพิ่งคบ คุณคบกันแล้ว หรือคนที่คนในอดีตกลับเข้ามา คิดถึง เมื่อคิดแค่คิดถึงก็หัวใจเต้นแรง แตกต่างกัน คุณกับเขาแตกต่างกัน กว่าจะเข้าใจกว่า แต่คุณกับเขาถึงแตกต่างก็เติมเต็มซึ่งกันและกัน เข้าใจกันได้ อยู่ด้วยกันได้มีความสุขในความแตกต่างนี้ ส่องมองคุณอยู่ คุณส่องมองเขา แล้วก็คิดถึงคุณ เป็นคนไกลคนห่าง เขาจะเข้ามามอบความรักที่สวยงาม มองคุณ แล้วก็คิดถึง แล้วหัวใจเต้นแรง เขารักคุณ แรกพบสมหน้า รอที่จะได้พบเจอ มุ่งหวังตั้งใจที่จะมาหาคุณ มาพบเจอคุณ รอที่จะสมหวังอยู่ไกลอยู่ห่าง หรือเป็นคนที่พลังงานก็ย้ำซ้ำอ่ะ คุณคบกันแล้ว รู้จักกันแล้ว คุณกำลังคบอยู่ในตอนนี้ แต่ต้อง มีการ แตกต่าง ปรับปรุง เปลี่ยนแปลง ปรับตัวคุณเองเข้าหากัน แล้วเติมเต็มซึ่งกันและกันได้ ในความแตกต่างนี้ ความไม่เข้าใจกันนี้สองเรารู้กัน คุณรู้ คนที่อยู่ในใจคุณ คุณอยู่ในใจเขา แค่มองหน้ามองตาก็รู้ใจ พูดกัน คุยกันทางเสียงเพลง รู้กันสองคน อย่างคิดที่หวังตั้งใจไว้ เป็นคนที่คุณรักเขา เขารักคุณ หรือบางคนบางท่าน เขาจะเข้ามามอบความรักที่สวยงามให้คุณ คุณก็ไม่รู้ว่าเขารักคุณนะ เพราะเขาแอบมองคุณ พลังงานแอบมอง แต่คุณรู้จักเขา แล้วก็รอที่จะพูดคุย รอที่จะ บอกรักนำความรักที่ดีมาให้คุณ แต่ก็อยู่ในใจอ่ะ คุณอยู่ในใจเขา เขาอยู่ในใจคุณ แอบส่องแอบมอง มีกันในวันที่ลำบาก เป็นคนที่คุณเคยช่วยเหลือเขา อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขเป็นกำลังใจให้กันและกัน คุณเข้าใจเขา พลังงานที่ดี ลืมไม่ลง ลืมไม่ได้ คนไกลคนห่าง คนที่ไม่เข้าใจกัน แล้วก็ไม่เคยลืม คุณก็ไม่ลืมเขา เขาก็ไม่ลืมคุณ เขาจะเข้ามามอบความรักที่สวยงามให้กับคุณ อยู่ที่ตัวคุณ ว่าคุณจะคิดจะเลือกตัดสินใจไหม รอคอยเขา ถ้าเป็นคนที่คุณรอคอยเขา เขารอคอยคุณไม่เคยลืมกันเนี่ย จะสมหวัง อยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่า ไพ่ย้ำซ้ำสมหวัง ส่องมองคุณ นำความรักที่ดีมาให้คุณ เขาอยากรู้ด้วยว่าคุณเป็นอย่างไร ทำอะไรอยู่ สุขทุกข์ดีร้ายอย่างไร เอาชนะอุปสรรคปัญหา ทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าถูกใจ เอาคุณธรรมนำทาง ไพ่ย้ำซ้ำพลังงานที่ดี มอบความรักที่ดีให้กับคุณ กลับมามอบความรักที่ดี เริ่มต้นคบ เริ่มต้นใหม่ เขาจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ ถ้าคุณไม่รอแล้ว ไม่ใช่คนเก่าแล้ว ถ้าคุณเป็นคนใหม่ เพราะเนี่ยมีพลังงานคนเก่าที่จะกลับมา คุณเคยรู้จัก คุณรอ คุณคิดถึงเขา คุณไม่เคยลืม เขาส่องมองคุณอยู่ เขาจะเริ่มต้นใหม่ คนที่อยู่ในใจคุณ หรือถ้าไม่ใช่ คุณไม่สนใจคนเก่าแล้ว คุณมีคนที่อยู่ในใจ รู้กันสองคนน่ะ เพิ่งคบ เพิ่งรู้จักก็ได้เนี่ย ไพ่ใบนี้พูดถึงเพิ่งเริ่มต้นคบ หรือคนเก่าเริ่มมาเริ่มต้นใหม่ อยู่ที่คุณ คนที่คุณรู้กันสองคน อยู่ที่คุณจะเลือก คุณหวังตั้งใจไว้ เนี่ย รอที่จะได้พบเจอ คนในฝัน ไพ่ก็ย้ำซ้ำนะ เหมือนพลังงานที่บอกว่าคนในฝัน คนที่คุณรอคอย คนที่คุณปรารถนาอยู่ที่คุณ ว่าคุณเลือกใครรอใครอยู่ จะได้เริ่มต้นใหม่ เพิ่งคบ แล้วก็อยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่า สายเปย์ ใต้สำรับสายเปย์ด้วย จับมือไว้แต่ไปคนละทางน่ะ คิดคนละแบบคนละอย่าง แต่ก็ยังรู้สึกห่วงใย มีใจให้กัน ดูกันสองคน เขาจะเข้ามามอบความรักที่สวยงามให้กับคุณ มอบความรักที่ดีให้กับคุณทุ่มเท สายเปย์ ทรัพย์สินเงินทองความสุขหรือความรักที่ดีให้คุณ พลังงานอยู่ที่ตัวคุณเลือก หรือเป็นคนที่คุณคิดถึง นะ แล้วเขาก็มีกันในวันที่ลำบาก คนเก่า คนที่เคยลำบาก เคยช่วยเหลือ แล้วเขานะมอบความรักที่สวยงาม คุณเป็นกำลังใจให้เขา เอาชนะใจคุณ เริ่มต้นใหม่ จะได้เริ่มต้นใหม่ แล้วก็สำเร็จสมหวังเป็นคู่กัน ไม่เคยลืมกัน ถึงอยู่ไกลอยู่ห่าง หรือเพิ่งคบเพิ่งรู้จักก็อยู่ในหัวใจไม่ลืมอะ อยู่ที่คุณ แล้วเรามาดูว่า คนที่ในหัวข้อ เขาคือคนที่จะเข้ามามอบความรักที่สวยงามให้กับคุณ เรามาดูพลังงานตัวเขา จุดมุ่งหมายในชีวิตเขา คิดอย่างไร ทำอะไร สิ่งที่มุ่งหวังตั้งใจในชีวิตเขาตอนนี้ จุดมุ่งหมายในชีวิตเขาคืออะไร เป็นอย่างไร พลังงานตัวเขาความเป็นผู้นำ รับผิดชอบสถานการณ์น่ะ มีความเป็นผู้นำ ผู้รู้ ผู้ใหญ่ ทำอะไรด้วยความมุ่งมั่น ประสบผลสำเร็จสมหวัง มีความรู้ความสามารถ ตั้งใจทำอะไรแล้วทำได้ เป็นหัวหน้า เป็นเจ้าของกิจการ มีความรับผิดชอบในทุกสถานการณ์ตัวเขา เขาจะเข้ามามอบความรักที่สวยงามให้กับคุณ เรามาดูพลังงานระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไรอีก เป็นพลังงานที่คุณรู้จักกันแล้ว เป็นได้ทั้งคนใหม่และคนเก่า เรามาดูว่า ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร อดีต ปัจจุบัน อนาคต อีก7ใบ สบายสบายยังไหวอยู่นะ คุณพร้อมที่จะรับได้ทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หัวใจที่แข็งแกร่ง ร่างกายที่แข็งแกร่งอดทนได้ทุกสถานการณ์ ไหว ยังไหว ทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ รับภาระ เขาดูวิตกกังวล ดูมีภาระที่ต้องรับผิดชอบ แล้วก็อดทน แล้วก็คล้ายๆคุณรับได้ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น รับผิดชอบ มีความรับผิดชอบ มีความเป็นผู้นำเนี่ย ภาระที่หนัก แล้วก็อดทน ปากเสียง มีปากเสียง ดูสถานการณ์ที่ยังขัดแย้งเข้ามามอบความรักที่สวยงาม ยังมีอุปสรรคที่ต้องแก้ไข อยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่าน่ะ เข้ามามอบความรักที่สวยงามให้คุณ เขาก็อยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุข คุณอยู่ใกล้เขาก็มีความสุข พูดคุยเข้าใจกัน ถึงมีอุปสรรคระหว่างคุณกับเขาก็แก้ไขอุปสรรครอบข้างเข้ามา ให้ระหว่างคุณกับเขาไม่เข้าใจกันหรือเรื่องราวอื่นเข้ามาให้ระหว่างคุณกับเขาต้องแก้ไข อีก3ใบเป็นอย่างไรสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขา ต้องจัดการให้เป็นระบบระเบียบแบบแผนที่ดี แบ่งปัน ความรักความเข้าใจมอบความรักที่สวยงามคุณรักเขาเขารักคุณ แบ่งปันเรื่องราวดีๆช่วยเหลือกันมีความสุข ความรักที่มั่นคงไปในอนาคต เพราะคุณเข้าใจเขาเข้าใจคุณ รักที่สวยงามคุณรอคอยคนในฝันคนที่คุณหวังถึงไม่เข้าใจกันขัดแย้งกัน ก็สามารถบริหารจัดการเป็นระบบระเบียบณตอนนี้แอบส่องแอบมองคุณอยู่เขาจะเข้ามามอบความรักที่สวยงามให้กับคุณหรือคุณแอบมองแอบส่องเขาหรือคบกันอยู่หรือเป็นคนเก่าอะเพราะไม่ว่าอย่างไรก็ พัฒนาความรักไปในทางที่ดีใต้สำรับ ก่อสร้าง สร้างบ้านสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวค่อยๆปรับปรุงแก้ไข สร้าง มีทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งดีและร้ายที่ต้องแก้ไขไปด้วยกัน เพื่อจะได้สร้างชีวิตสร้างครอบครัวที่อบอุ่นเป็นความรักที่สวยงาม เริ่มก่อสร้าง สร้างความรักหรือสร้างบ้านสร้างชีวิต แล้วอยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่าแอบส่องแอบมองแล้วแบ่งปันความรักที่ดี ไปในอนาคต เพราะว่าในความรักนี้เข้ามามอบความรักที่สวยงามให้กับคุณได้สำหรับพูดถึงการก่อสร้างนี้มีทั้งดีและร้ายทั้งปัญหาทั้งสุขทุกข์อ่ะ ค่อยๆปรับค่อยปรับปรุงเหมือนจะได้สร้างเป็นความรักที่มั่นคงเติบโต ที่ดีที่แบ่งปันด้วยความเข้าใจกัน เป็นรักที่ดีเหมือนในหัวข้อที่สวยงามคุณรักเขาเขารักคุณ คนที่คุณรอคอยคุณปรารถนาคุณหวังคุณฝัน จะได้พบเจอเขา แล้วเรามาดูว่า เขาจะเข้ามามอบความรักที่สวยงามให้กับคุณ เรามาดู ความรู้สึกนึกคิด ของเขาที่มีต่อคุณ ต่อความรักเขาคิดอย่างไร คนที่เขาจะเข้ามามอบความรักที่สวยงาม อีก5ใบ ตัวเขาเองเติมเต็ม เขาว่าคุณรู้ใจเขาเข้าใจเขาคุณจิตใจดีเติมเต็มเขาอยากให้คุณเติมเต็มชีวิตเขามีความสุขและมีคุณ เสน่หาหลงเสน่ห์คุณ หลงไหลหลงเสน่ห์คุณ เอาชนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะเอาชนะใจคุณเอาชนะอุปสรรคปัญหาเป็นที่หนึ่ง จะทำอย่างไรอีก มาแล้วก็ไป ยังมีเรื่องที่ต้องปรับปรุงแก้ไขระหว่างคุณกับเขา แล้วเขาก็ไม่ยอมแพ้จะเอาชนะ ยังไม่ค่อยราบรื่น แต่ก็ไม่ยอมแพ้ ต้องปรับปรุงเหมือนก่อสร้างอะ สร้างต้นรัก สร้างบ้าน สร้างครอบครัว ต้องรดน้ำพรวนดิน ปรับปรุง ช่วยเหลือ ปรับความเข้าใจกันอีกมากมาย หม่นมัว ตอนนี้ดูเขาวิตกกังวล ปมอดีต เรื่องราวอดีตที่ต้องแก้ไข ภาระที่ต้องแบกรับ ความรู้สึกเขา คนที่จะเข้ามามอบความรักที่สวยงาม และเขาจะมอบความรักที่สวยงามให้กับคุณ แล้วความรักคุณบอกคุณว่าอย่างไร มีคนที่เขาจะเข้ามามอบความรักที่สวยงามให้กับคุณ บอกว่า หวงแหนความสัมพันธ์ของคุณ ให้คุณดูแล หวงแหนความรัก คนที่อยู่ในใจคุณ คนที่คุณรักเขา เขารักคุณอะ ให้คุณดูแลความรักของคุณให้ดี เหมือนความรักจะบอกว่าคนที่คุณรักเขานั่นแหละ ให้ดูแล มอบความรักที่สวยงาม กามเทพบอกว่าอย่างไร กามเทพช่วยบอกที รักเงาของคุณ ให้คุณยอมรับและจัดการกับข้อบกพร่องในตัวคุณเอง เพื่อที่คุณจะได้เรียนรู้ ที่จะยอมรับผู้อื่นอย่างที่เขาเป็น เขาจะเข้ามามอบความรักที่สวยงาม เหมือนกามเทพจะบอกคุณนะ ให้คุณดูแลหัวใจคุณ จัดการกับข้อบกพร่อง คุณมีข้อบกพร่องที่ต้องแก้ไข ให้ยอมรับคนที่จะเข้ามา เรียนรู้ยอมรับผู้อื่น ผู้อื่นคือคนที่คุณรักแหละ อย่างที่เขาเป็น เพราะว่าทุกคนก็มีทั้งดีและร้าย ไม่ว่าตัวคุณมีทั้งดีและร้าย ให้ปรับความเข้าใจกัน ปรับตัวเข้าหากันได้ แล้วนี้ก็บอกให้คุณหวงแหนความรักของคุณ ดูแลความรักของคุณให้ดี เหมือนคุณก็ต้องปรับตัวคุณด้วย แล้วมีคำแนะนำอะไรให้ไพ่แนะนำ เทพธิดา นางฟ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองคุณ แนะนำคุณว่าอย่างไร ควรทำอย่างไร หรือจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกเป็นอย่างไร จะบอกว่า บ้าน สถานการณ์ในครัวเรือนของคุณ ดีขึ้น ชีวิตคุณ ความหวัง ความคิดของคุณอะ สถานการณ์ที่เป็นอยู่ของคุณจะดีขึ้น ไม่ว่าจะจากการย้ายหรือการเปลี่ยนแปลงที่ดีของคุณ ที่พักอาศัย อันเนี้ยพูดถึงที่พักอาศัยและมองถึงตัวคุณด้วย ตัวคุณจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้คุณปรับปรุงตัวคุณเองเปลี่ยนแปลงย้ายหรือทำอะไรใหม่ หรือด้วยความรู้สึกจิตใจคุณหรือสถานการณ์ความเป็นอยู่ของคุณ เพราะทุกอย่างจะดีขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงอะ ที่พักอาศัยที่อยู่ก็จะดีขึ้นบ้านเรือน นะสร้างบ้านแล้วหัวใจคุณด้วยตัวคุณด้วยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่ ทุกอย่างจะดีขึ้นตัวคุณจะดีขึ้นอยู่ที่ตัวคุณ นางฟ้าจะบอกว่าอย่างไร เพราะไพ่นี้จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น แล้วคุณก็ตัวคุณด้วยบางคนบางท่านจะเป็นตัวคุณเปลี่ยนแปลง ดีขึ้นหรือเรื่องทั้งคุณและความเป็นอยู่ของคุณอะ นางฟ้าจะบอกว่าอย่างไรช่วยบอกที บอกว่า คุณพร้อมแล้วเนี่ยตัวคุณเองพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆเข้ามา ใต้สำรับบอกว่าใช่ พร้อมแล้วทุกอย่างดีๆเข้ามา ขยายอีก2ใบพร้อมแล้วเป็นอย่างไรอีก คุณพร้อม อนาคตอันใกล้ จะเกิดขึ้นเรื่องราวดีๆเข้ามา แต่อยู่ที่ตัวคุณนะ ให้คุณเลือก พินิจพิจารณาทิศทางใหม่หรือเหมือนจะบอกให้คุณปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวคุณอะเปลี่ยนแปลงอะจะมองเห็นหนทางทิศทางที่ดี พิจารณาดู นะสดใสสวยงาม ได้สำรับไว้อย่างไรอีก การกู้คืน สิ่งดีๆเข้ามา